โอ้ยละน้อ ปาลาแก้มน้องปาลา คันนี้จีวะแปลว่าสวัสดี อีนางนาดนารีอยู่แดนที่ญี่ปุ่น แก้มกะสีจุนพูนงามเลิศโสภา ฉันเป็นนางมัจฉาชื่อว่าฮิโนกิ คิ้วขาดโกงสิงิ แขวแหวงดังโม ทั้งสิสกกะโปขาโกงก้นขอดงามไปเบิดตลอดงามหอดสนนองว่าจานั้นกะของของย้ำปล่อยดาคน นางนี้เป็นหอนหนย้อนความฝันคิดมากฝันเห็นพญานาคหลากสีเกี่ยวกายตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยพอพบพาน นางนี้เกิดสงสัยคือสิอยู่ในด่านมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลกวง โอ้ยละน้อ ว่าแล้วยุบห่างแกว่งแย่งคิงแล้วเลสโก ละแม่นว่าเด้อนายเขานี่ได้ว่าใหญ่อยากจากที่โนกิมาชาน้อยลอยล่องห้องหลวงนาดนากวงเขตกวงแปซิฟิกาดีข้างกลางเว้งเวินเพิ่นเพิ่นปะไทยนองมองเบิ่งกำฝูงฉลามหรือว่าชอกปัดบันยากงำคือดำดังฝันว่าแล้วดันดนดงลอยเห็นหมูฝูงโลมาตบตีบ่อนเล โอ้ห้องฟองฟาดเครื่องคุณแมงกะพุนมาน้ำโชกามตีมวยเฮ็ดไว้สวยหน่วยนุ่งปากกาลังแกกี่ดังให้ปาทูแล้วครับให้ทาโล ปานี่โมนอนหน้าเดียงไก่นางกะลอยเข้าใกล้ลอยเอ้ยเอิญเอ้ยถาม ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากหายากแทนเอ เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกพาชิวทะเลตีเป่งปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปปิ้งย่างให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพัดบอกไปแปซิฟิกมีพยากสักที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ แต่งกิวเดอเสนอคำบอกกล่าวนางกะลอยฟาดเป่าทะยานหมู่มุดหาหอดเบื้องหน้าไปบอกว่าเอาไทยได้นางผักถึงวันเพิ่นเลี้ยงฟาร์มหมูหน่อยลอยปักจังเลยนางกินข้าวเที่ยงอีนางหน่อยกำเกียงอิ่มแล้วก็เล่านี้หอดบางนี้เป็นที่สาลาเห็นแต่ป่าวันเมือกเพิ่นนั่งสารติบเขาขอทำเจ้าเด้ออ้าวอย่าเป่าดิฉันถามว่าพญานาคอยู่ใส ป่ามึกใดหัวเลาะคบขันตั้งแต่ฉันเกิดมาบ่เคยเห็นพอดี มีแต่เอียนหน่อยลอยวันน้ำแกงยามาแทงปากเว้าเด้อเจ้าสิเฝ้านี้โตนังนี่เสียเสียวพ่อประมาณมาสงการโตกูบูมาตั้งไก่ลำ มองดูกำเห็นดำดำลอยเซินอีนางเวินพุ่งให้ทะยานมงไว้โดยไว้ พออยากให้ดินไตข้าน้องเห็นผู้ฟ้องวงดำบัดแม่นเรือดำน้ำเรือดำน้ำไทยแล่นขี่กัดเครือมองมียิ่งใดแม่นไผสื่อหามึงนัง นังซึ่งโศกาเรือแสนมาไทยแลนด์บ่เจอดอกเด้อพญานาคมีอย่างมากเรือดำน้ำขี่กระเทอลอยทะเลเฮ็ดเพอเวออีนางเกิดนางคำนางคำอีนางเกิดนางคำสมควรลำจบบันประพันธ์ก่อน